2023 นี่ถือว่าเป็นปีทองของคู่พระนางของซีรีส์เรื่อง Only for Love จีบให้วุ่นลงทุนด้วยรัก อย่างไปลู่และหวังเฮอตี้จริงๆเลยนะคะ เพราะว่าล่าสุดค่ะไอฉีอี้เนี่ยเขาจัดงานไอฉีอี้ Scream Night 2023 แล้วทั้งคู่ก็ไปร่วมงานด้วย ซึ่งจริงๆแล้วงานนี้เนี่ยมีพระเอกนางเอกในระดับแม่เหล็กในระดับซูเปอร์สตาร์ไปร่วมงานกันเยอะมาก เสียงกรี๊ดดังกระหึ่มฮอเลย ซึ่งงานนี้เนี่ยมีหวังอี้ป๋อด้วย แล้วคือหวังอี้ป๋อได้รับรางวัลนักแสดงนำชายในสาขาภาพยนตร์ด้วยนะคะ ซึ่งก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยอี้ป๋อคือดูนิ่งๆ แล้วก็พูดน้อยมากขอบคุณสั้นๆเลยอะเหมือนแบบโอเค คิดมาแล้วในหัวว่าจะขอบคุณใครบ้าง แล้วก็สั้นๆไปแบบเร็วๆ แล้วก็แบบดูนิ่งๆอะจนเรารู้สึกว่าแบบน้องนิ่งแบบนิ่งนิ่งมากอะนิ่งเกินนึกออกป่ะทุกคน แต่ก็แสดงความยินดีกับหวังอี้ป๋อแล้วก็แฟนคลับของหวังอี้ป๋อด้วยนะคะ แต่ว่าคู่ที่อุ้มแบบชอบมากๆ ในตอนนี้ที่อินมากๆเลยก็คือคู่นี้แหละค่ะ พระนางจาก Only for Love จีบให้วุ่นลงทุนด้วยรัก ซึ่งในงานนี้เนี่ยทั้งคู่ได้รับรางวัลด้วยนะคะ หวังเฮอร์ตี้เนี่ยได้รับรางวัลเทพบุตรสกรีม ส่วนไปลู่ได้รับรางวัลเทพธิดาสกรีม ไปลู่ได้ขึ้นไปโชว์เพลงด้วย แต่ว่าเพลงที่โชว์เนี่ยไม่ใช่เพลงเรื่อง Only for Love นะ เป็นเพลงจากเรื่องเล่รักวังคุณหนิง มันมีจังหวะหนึ่งที่กล้องเขาตัดไปที่จางหลิงเฮอตอนที่ไปลู่ร้องเพลงอยู่ ก็ไม่รู้จะเลือกกรีดอะไรดีนึกออกปะเพราะมันได้หมดเลย เป็นนางเอกเคมีสาธารณะจริงๆ และจังหวะตอนที่ไปลู่เดินขึ้นเวทีแล้วรับรางวัลแล้วก็พูดขอบคุณอ่ะ คือเป็นผู้หญิงที่พูดจาฉะฉาน เป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเอง แต่ดูไม่น่าหมั่นไส้เลย ดูน่ารัก ดูสวย ดูแบบ ดูดีไปหมดเลยอะค่ะ ปีนี้ถือเป็นปีทองของไปลู่ เพราะฉะนั้นฉันจะไม่ด่า เล่รักวังคุณหญิงที่ฉันดูมาแล้วฉันรำคาญนางเอกมากที่แบบรักพระรองอยู่ได้ ไม่รักพระเอกสักทีทั้งที่พระเอกก็ปกป้องเหลือเกินแล้ว ฉันไม่ว่าเพราะไปลู่สวย <laughs> มาเห็นในงานนี้แล้วรู้สึกว่าไม่เป็นไรไม่โกรธกันเพราะไปลู่สวยอ๋อและสิ่งหนึ่งที่ได้เห็นในการแจกรางวัลของประเทศจีนอะ ดาราเวลาเขามาเดินพรมแดงชุดหนึ่ง อยู่ในงานขึ้นรับรางวัลอีกชุดหนึ่ง ขึ้นโชว์ร้องเพลงอีกชุดหนึ่ง แล้วไม่ใช่แค่ชุดที่เปลี่ยนลุคโดยรวมก็เปลี่ยนยอมใจนะ แต่ปีนี้ก็ต้องแสดงความยินดีกับไปลู่แล้วก็หวังเฮอร์ตี้ด้วยดีดียินดีด้วยนะคะไปลู่กับหวังเฮอร์ตี้ไอ